สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านส้มตำเด็ดสระบุรีนะคะแอดหนองจักนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่ เป็นร้านเด็ดของจังหวัดสระบุรีนะคะ อีกร้านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนะคะค่ะเดี๋ยวเราพากันไปชมบรรยากาศในร้านเลยค่ะ ไปเลยค่ะพิกัดร้านส้มตำเด็ดนะคะ
อ๋อนี่เศษไอ้นั่นเขาไว้ให้น้องหมา
สระบุรีนะคะท่านผู้ชมจะเป็น
แต่อย่างเงี้ย
บ้านหนองจักนะคะอำเภอเมืองนะคะ จังหวัด สระบุรีนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะอันนี้เราเดี๋ยวเราพามาดูไก่ย่างก่อนนะคะ
เอาสองไม้ไปทานบ้านเหรอคะหรือทานนี่
อันนี้เป็น
ทานบ้านจ้ะ
ไก่ย่างนะคะของทางร้านนะคะท่านผู้ชมนะคะ
เนื้อนี่แหละพี่
อันนี้ไม้ละ10ค่ะ
สุกยัง เอออันนี้สองไม้
จ้ะ
ถ้าสุกแล้วนะ
จ้ะ
อันนี้มีราคาตั้งแต่เท่าไหร่มาคะพี่
อันนี้ไม้ละ20ค่ะอันนี้ 10 บาทอันนี้เนื้อไก่อันนี้เป็น
ค่ะ
โครงสะโพกมันนะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ส้มตำเด็ดสระบุรีนะคะหนองจักนะคะท่านผู้ชมนะคะ
เอาอะไรนะคะ
ดูทางร้านนะคะท่านผู้ชมนะคะ
มีจานใหญ่ไหม
ตำปูปลาร้านะคะแค่30 บาทนะคะตำถั่วตำแตงตำซั่วนะคะราคาตามนี้เลยนะ signature ก็จะมีเป็นตำป่านะคะตำปูปลาร้านะ ตำแซ่บ ต้มแซ่บเครื่องในนะคะท่านผู้ชมแค่50 บาทเองนะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นที่ร้านมีไก่ด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้นะคะ ตูดไม้เท่าไหร่นะคะ
10 บาทค่ะ
โอ้10 บาทนะคะท่านผู้ชมนะคะตูดไม้ละ10ปลาดุกย่างนี่ขายยังไงจ๊ะแม่
ปลาดุก40ค่ะ
40 บาทนะคะ
จ้ะ
สวัสดีคุณป้าด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้คุณป้ากำลังทำอะไรคะเนี่ย
ทำน้ำตกหมูค่ะ
น้ำตกหมูนะคะท่านผู้ชมนะคะ น้ำตกหมูเท่าไหร่จ๊ะแม่
50 บาทค่ะ
50นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
จ้ะ
แซ่บๆนะคะ ฉ่ำๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ
เลย อันนี้ใส่ถุง
แป๊บนึงยาย
อันนี้ตำแตงปูปลาร้า
กลับบ้านใช่ไหมเนี่ย
จ้ากลับบ้าน อันนี้ตำแตง
แม่เปิดร้านกี่โมงอะ
8 โมงค่ะ
8 โมงนะคะ
8 โมงขาย
8 โมงพร้อมขายนะคะท่านผู้ชมนะคะมาได้เลยถึงกี่โมงจ๊ะแม่
พอพร้อม ขายค่ะ บ่าย 3ค่ะ
ถึงบ่าย 3นะคะท่านผู้ชม อันนี้แม่กำลังตำแตงนะจ๊ะ ปลาร้านะคะท่านผู้ชมข้นนะคะทางร้านนะคะนี่ค่ะ
ใช่ใช่
แม่เป็นคนจังหวัดสระบุรีเหรอคะ
บ้านเกิดอยู่มหาสารคามจ้ะ
โอ้
คนอีสานจ้ะ
คนอีสานเด้อจ้ามหาสารคามนะจ๊ะท่านผู้ชม
คนอีสาน ในลูกค้าประจำ
อืม โคกนี้เท่าไหร่จ๊ะแม่
อันนี้30จ้า
30 บาทนะจ๊ะ
ตำแตง 30ค่ะ
ต่อไปเป็นปูปลาร้านะคะท่านผู้ชมนะคะ
น้ำตาล
แม่ขายส้มตำมานี่กี่ปีแล้วจ๊ะแม่
5 ปีแล้วค่ะ
โอ้5 ปีแล้วนะคะท่านผู้ชม แต่ว่ามาอยู่นี่ไม่นานเนาะ
มาอยู่นี่ไม่นาน
อืม เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็30นะแม่เนาะ
ค่ะ30ค่ะปูปลาร้า 30 ค่ะ
30 บาทนะคะท่านผู้ชม ถุงใหญ่มากนะคะท่านผู้ชมเยอะมากนะคะ 30 บาทนี่ค่ะ30นะคะ อันนี้เป็นซุปหน่อไม้นะคะท่านผู้ชม
ร้อนๆเลย
ร้อนเท่าไหร่แม่
มาไหมคะ ซุปหน่อไม้40ค่ะ
40 บาทนะคะ
40
ซุปหน่อไม้นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ใส่ปลาร้านัวๆไป
ร้านนัวๆนะจ๊ะ มะนาวจ้า
โอเค
หอมแขกนะคะ
ช
ผักชีี
พริกแล้วก็คั่วเองนะรับรองเผ็ด อืม ค่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ
พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไว้จานหน่อยค่ะ
กระดูกอ่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น น้ำตกหมูนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเขาจะใจเงินเดียวเสีย
อันนี้อะไรตัวเอง
ลาบปลาดุกลาบปลาดุก
อันนี้เป็นลาบปลาดุกค่ะ ก็อันนี้เป็นซุปหน่อไม้นะคะ
ตำไทยไข่เค็ม
ตำไทยไข่เค็มนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นปลาดุกย่างนะคะ แล้วก็มีตับนะคะ ก็อันนี้เป็น
เนื้อ
ส่วนเนื้อเนาะ ไก่ปิ้งเป็นส่วนเนื้อ แล้วก็อันนี้เป็นตูดไก่ อันนี้ค่ะ เป็น
ปูปลาร้า
ส้มตำปูปลาร้านะคะท่านผู้ชมนะคะ
ทางร้านมีน้ำ
ทางร้านมีน้ำเขาเรียกว่าอะไรตัวเอง
อะไรนะเฉาก๊วย
เก๊กฮวยอะไรวะ ไม่ใช่ แม่อันนี้อะไรนะแม่
อันไหนคะน้ำโอเลี้ยงค่ะ
อันนี้เป็นน้ำโอเลี้ยงนะคะท่านผู้ชมนะคะ
น้ำโอเลี้ยง
โอเลี้ยงโบราณ
ทำเอง
อ๋อคุณแม่ทำเองเหรอครับ
ใช่ค่ะคุณแม่ทำเอง
แม่ทำเองนะคะ
รสชาติอร่อยเยี่ยม
เท่าไหร่แม่
10 บาทค่ะ
10 บาทนะคะส้มตำปูปลาร้านะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะ น้ำปลาร้าเด็ดมากนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะ ไปจ้ะ อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม ขนมจีนนิดนึง คือแบบ ได้เลยอะ ปลาร้านี่คือปลาร้าของแม่เขานี่นัวมากนะคะ
แล้วก็ไปเนาะ
นี่นะคะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะท่านผู้ชม
กระดูกอ่อน
นะคะ เดี๋ยวเราชิมน้ำก่อนนะ
บริการเต็มที่กินอย่างกินโลด รักหมูค่ะ
ขอบคุณครับ
เด็ดมากค่ะทุกคน นะคะ หมูเด้งๆนะ
ครับ
หมูนุ่มค่ะ ต่อไปเป็น คอหมูนะคะท่านผู้ชม เขาเรียกว่าอะไรน้ำตกหมูน้ำตกหมู
น้ำตกคอ
เผ็ดกำลังดีเลยอร่อยอร่อยมากเลยอ่ะเนี่ยค่ะ
บ่ได้กิน หลายคนด่า
หมูแม่นุ่มอ่ะ อร่อยค่ะ รสจัด
ได้ที่เป็นที่อ่อน
เออนี่ละ
คือรสชาติของที่ร้านนะคะคือพอดีค่ะลงตัว
ขวดเก้าอันนั้นเขา
ไม่เผ็ดมาก
เกิดเขาเฮ็ดโลโก้มาขวดละ20
ต่อไปเป็นลาบหมูนะคะ
แม่ว่ามีโลโก้ก็10 บาท
มัน ตัวตะมู
นะ
ตัวตะมู
ตัวตะมู
ไอ้มูไปหาแจกคนหาที่เขาถามจะขายตอนไหน
ข้าวเหนียว
มันจะขายตอนไหนขนาดมันตกเอง
มันกินอะไร
ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะคุณผู้ชม
เขาถามมันขายตอนไหนก็รู้
โอ้ย
คนตกตื่น11 โมงเลย
นั่นแหละ โอ้ยไม่ได้ก็จะสั่ง โอเลี้ยงเลยบ่มีโอเลี้ยง
กินน้ำเลย
คนแต่ละบุรีต้ม
อร่อยค่ะ อันนี้เป็นลาบปลาดุกนะคะท่านผู้ชม มันแบบมันจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ที่อื่นเขาจะเป็นแบบแห้งๆเนาะตัวเอง
ใช่ใช่
ที่นี่คือเขาจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ
แซ่บๆไปเลย
อืม อืม ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนนะแบบนี้
มันลดราคาได้ไง
อร่อยทุกอย่างค่ะ ซุปหน่อไม้ค่ะท่านผู้ชม
เราไปกินคนหลายครับ ทำไมอ่ะ
ชิมนะคะ เนี่ยดูพริก
สายกินรสจัดต้องมา
สายแซ่บนะคะห้ามพลาดนะคะ เป็นตำไทยไข่เค็มนะคะท่านผู้ชมมา ไปค่ะ อืม อร่อยค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ไข่เค็มพอดีค่ะท่านผู้ชม มันไม่ได้เค็มค่ะมันแบบออกแบบ อร่อยอ่ะมันไม่เค็มมากค่ะ ลงตัวมาก ปลาดุกย่างนะคะท่านผู้ชม
มีน้ำจิ้มแจ่วให้ด้วยนะ
เนี่ยค่ะ ปลาดุกดีค่ะ น้ำจิ้มเด็ดเลยอ่ะ นี่เธอต้องลองแล้วนี่ ส้มตำปูปลาร้าแบบคือแบบ รสจัดจ้านคือแบบลงตัวมากเลยอะปลาร้าคือนัวมาก เป็นไงตัวเอง
อร่อย
สายแซ่บนี่คือต้องมา
เหลือ
ใช่
โดนเลยอ่ะ
ไม้ผอมแล้ว
ใช่
สายแซ่บคือต้องมาเลยอ่ะ
เออ
จัดจ้านมาก
ไม้ดีๆมีไหมแล้วสุกหรือยังล่ะ ยัง
ปลาดุก
โอ้ย
ปลาดุกก็ดี
ลูกเอ๋ย
เป็นปลาดุกอบสมุนไพร
ไปทอดเอาไป
คุณแม่บอก
อืม
ฟังตู้แล้ว ยายเรือน
สมุนไพรนะคะท่านผู้ชม
เอาไปทอดเอาสักหน่อยนึงก็สุกแล้ว
ระวังกลางนะ
เอาอย่างนี้ เอาแค่นั้นน่ะเอาเนื้อสอง
ใช่
โอ้ยังไม่เที่ยงของเธอเหรอยะหล่อน ดูนาฬิกาใหม่เพชร
เป่าทำไม
เผ็ดแซ่บ
ไม่ดูก็พูดได้ไง
อร่อย
อืม เด็ดเด็ดจริง
เรือน
คือส้มตำคือแบบเด็ดอะเด็ดเลยอะ สำหรับที่คนไม่กินเผ็ดก็สั่งแม่ได้นะว่าเอารสชาติเผ็ดระดับไหนนะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่เราชอบเผ็ดๆเนาะก็นี่นะคะจัดไปเลยค่ะบรรยากาศดีนะคะท่านผู้ชมคือไม่ร้อนนะคะ คือลมมันพัดลมโกกอะค่ะ ไม่ร้อน หมูนุ่มเนาะ
หนุ่มอ่ะ
แต่ลองตำไข่เค็มเลย คือแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานคือ โอเคเลยอะ คำใหญ่ไปป่ะ เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมนะคะจัดหนักจัดเต็มมาก คือ ชอบกินเผ็ดนะคะ อืม จานค่ะอร่อย
อร่อย
บรรยากาศนั่งทาน คือลมเย็นๆนะคะไม่ร้อนเลยอะ แต่วันนี้แดดแรงนะคะแต่ไม่ร้อนเลยอะ ร้านแบบรับลมได้ดีมาก อืม อร่อย ไข่เค็มก็ไม่ได้เค็มอะเนาะตัวเองคือแบบ เหมือนเขาทำเองหรือเปล่า
พอได้กิน
พอดีกินอะ บางร้านคือแบบเค็ม เค็มจ๋าเลยแต่ที่นี่คือแบบ มันโอเคอะ แล้วก็เส้นมะละกอคือกรอบเนาะ
กรอบ
อืม
ปลาดุกคือดีเลย
อืม มันเยิ้มเลย ดูดิ
หอม
หอมสมุนไพรเนาะหมู่บ้านหนองจักเนาะแม่เนาะใช่ไหมเป็นหมู่บ้านหนองจักนะคะท่านผู้ชม
ใช่จ้ะ
ชื่อร้านเป็นส้มตำเด็ดสระบุรีเนาะแม่เนาะ
จ้าส้มตำเด็ดสระบุรีณหนองจักค่ะ
เปิดร้าน จ้ะเปิดร้าน8 โมงเนาะแม่
8 โมงจ้า8 โมงเช้าถึงบ่าย
ถึง
3จ้ะ
บ่าย 3 โมงนะคะท่านผู้ชมนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบส้มตำรสเด็ดจัดจ้านนะคะสูตรจากมหาสารคามเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้ามหาสารคาม
ค่ะ ค่ะก็มาได้เลยนะคะ ที่ส้มตำเด็ดนะคะสระบุรีนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดไว้เลยนะคะ แม่มีเบอร์ไหม
มีจ้า
ค่ะ เบอร์โทรอะไรแม่
097ค่ะ
097จ้ะ
230ค่ะ
230ค่ะ
9049
9049เนาะค่ะใครสำหรับใครนะคะ
จ้า
ที่มาไม่ถูกก็โทรมาหาแม่ได้เลยเนาะ
จ้าโทรหาแม่ได้เลยจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะนะคะที่อยากทานส้มตำเด็ดนะคะ เด็ดๆนะคะรสจัดจ้านนะคะ สายแซ่บนะคะไม่ สายแซ่บห้ามพลาดนะคะท่านผู้ชมนะคะ ส้มตำเด็ดสระบุรีนะคะแอดหนองจักนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะทิ้ง ลิงก์ เขาเรียกว่าอะไร
ทิ้งพิกัด
ทิ้งพิกัดร้านเนาะทิ้งพิกัดร้านนะคะหรือที่ร้านก็จะมีเพจด้วยนะคะเราทิ้งเพจไว้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ใช่
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ